สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ skin ลิซ่ามาแล้ว โอ้ยสวยถูกใจจริงๆเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะมาลองประสิทธิภาพของลิซ่ากันหน่อยนะครับ ที่พี่เล่นลิซ่าสาย Hyperbloom นะครับ เป็นแบบ เซตอะไรเนี่ย ใส่เซตผสมผสมมั่วๆนะครับทุกคนครับ แต่ว่ามีความชำนาญธาตุพันกว่าเลยนะ มาดูกันว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
可别上瘾哦。
มาถึงก็กด ulti ไว้เลยนะทุกคนนะ แล้วก็ใช้แบบยูโกฮากินะครับ แปะน้ำลงไปนะครับ นี่เรารู้แล้วว่าสูตรนะครับทุกคนครับเหยาๆผสมนางเอกนี่คือดีมากนะ
别逃哟，
นี่แบบถ้าใครเล่นคู่กับนาฮิดะมินาฮิดะอะไรเงี้ยมันก็จะแรงเนาะทุกคนเนาะแต่ว่านี่แบบพี่แบบสายฟรีเลยนะ
该垫一垫了。别逃哟，
มีลิซ่านะครับเหยาๆนะทุกคนนะ แล้วก็ตัวนางเอกนะครับ
该垫一垫了。
แล้วก็ตัวยูโกฮากิเนี่ย มาดูประสิทธิภาพนะว่าทำเวลาได้ดีขนาดไหนนะครับ เราก็พยายามแปะพืชรัวๆเข้าไปนะทุกคนนะ พอมันพืชรัวๆปุ๊บนะครับทุกคนครับ เราก็เอาลิซ่ามา Hyperbloom แบบนี้ครับทุกคนครับ
别逃哟，
สังเกตว่า Hyperbloom นี่คือ 30,000 up เลยนะ 30,000 up เลยครับแต่ละดอกนะครับ
该垫一垫了。
แต่ด้วยความที่ monster มันตัวสูงนะ
别逃哟，
บางทีเราตีแล้วมันไม่โดนเมล็ดที่อยู่ข้างล่างนะครับ
成景，
มันก็มีวิธีแก้โดยการกดชาร์จตีนะ
酥酥麻麻，
แต่พี่ไม่กดแล้วครับทุกคนครับ เพราะว่าเมล็ดมันงอกออกมาเยอะมากสำหรับเราเล่นแบบเหยาๆคู่กับนางเอก แล้วก็มีตัวของยูโกฮากินะ
该垫一垫了。
ยูโกฮากิหลักการคือเวลาเรากางโล่แล้วให้เราเดินชนครับ มันจะเปียกน้ำ แล้วมันจะสร้างเมล็ดออกมาเยอะมากครับ เหมือนกับโล่บาบาร่านะทุกคนนะ มันอาจจะไม่เท่าโล่บาบาร่าแต่ว่าก็เยอะนะทุกคนนะ เสร็จแล้วเราก็เอาลิซ่าครับมันยืนนัวแบบนี้นะทุกคนนะ
别逃哟，
ด้วยความที่เรามีเหยาๆเป็นตัวฮิวอยู่แล้วครับ
该垫一垫了。
เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือดแทบไม่ลดนะทุกคนนะ เนี่ยเร็วไหม1 นาที 20 วินะครับทุกคนครับสำหรับการปราบ Ruin Guard นะครับ rune อะไรต่างๆ 4 ตัวนะครับที่มาทีละตัวรอบแรกอะ เร็วมากนะครับ เร็วมากนี่คือแบบ สายฟรีล้วนอ่ะสายฟรีล้วนก็สามารถผงาดได้โดยที่ไม่ต้องมีของแรงนะครับเดี๋ยวจะให้ดูของที่ใส่ด้วยทุกคนจะอึ้งว่าเพราะพี่เล่นใส่แค่อาวุธ3ดาวนะ ลิซ่านะครับลิซ่าใส่อาวุธ3ดาวนะ The Magic Guide นะครับ Artifact นะครับเป็นเซตผสมนะครับ ความชำนาญธาตุนะ กลุ่มดาวพรสวรรค์ไม่มีผลต่อ Hyperbloom นะครับ นี่ข้ามไปเลยได้เลยนะ มีความชำนาญธาตุอยู่ 1,129 นะครับ อย่างอื่นคือไม่มี stat เลยนะ เน้นความชำนาญธาตุอย่างเดียวนะครับ เหยาๆนะครับ ถือหอกตีสลามนะครับ ใส่เซตพืช4นะทุกคนนะ กลุ่มดาว1นะครับ พรสวรรค์666นะครับ สถานะนะมี recharge 200นะครับแล้วก็มีเลือดประมาณ 30,000 นะครับ ตัวเอกนะครับใส่ Festering Design นะครับ Artifact ใส่พืช4นะครับ กลุ่มดาวเต็มนะครับ พรสวรรค์666นะครับ สถานะนะครับ มีอัตราที่57 ความดันที่132นะครับ มีฟื้นฟู185นะครับ ตัวนี้นี่แบบมีคลิกเยอะหน่อยนะยูโกฮากินะครับ ใส่ดาบซูเมรุนะครับ ใส่เซต emblem 4 ชิ้นนะครับ กลุ่มดาวเต็มนะครับ พรสวรรค์666นะครับ สถานะนะครับโดยรวมนะครับมี recharge 242 นะครับตัวนี้มี 242 ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า